ชาวเน็ตแห่ชื่นชมบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าคำไหนคำนั้นลูกผู้ชายตัวจริงค่ะ สุภาษิตที่ว่าปากเป็นนายกายเป็นบ่าวยังใช้ได้เสมอค่ะ ล่าสุดสำหรับนะคะหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ผู้บริหารหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ได้เกิดเรื่องราวประเด็นร้อนนะคะที่ ถึงแม้จะไม่เกี่ยวกับวงแต่ค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นะคะที่โยงไปถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าตัวบอสโจเองนะคะ และก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ทางด้านบอสโจนะคะก็ได้ออกมา ประกาศผ่าน Facebook ตั้งแต่เมื่อ1วันที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ ทางบอสโจก็ได้โพสต์บอกว่าจบแล้วนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆสิวๆชิวๆผมเป็นเด็กน้อยคือสิบอกกล้าไปต่อล้อต่อเถียงกับใคร และผมไม่กล้าบอกสอนใครสอนใครนอกเหนือจากคนในครอบครัวผมและในอาณาจักรผม ผมจะไม่พูดถึงประเด็นนี้อีกหลังไมค์ ผมจะไม่พูดถึงประเด็นนี้อีกหลังไมค์มีแต่กำลังใจเพียบขอบคุณทุกคนทุกความฮักทุกความรู้สึกดีๆที่มีให้ผม ผมผู้ชายตัวเล็กๆผมไม่กล้าทะเลาะหรือมีเรื่องกับใครหรอกครับผมคนทำมาหากินทำวงทำรถแห่ค่ายเพลงผมลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดก็ค่ายเล็กๆเองทุกอย่างของผมค่อยๆทำไปค่อยๆสร้างไปอาศัยแฟนๆเมตตาและอาศัยแรงสนับสนุนจากแฟนๆค่ะแล้วก็โอ้โหมีแสดงความคิดเห็นนะคะมากกว่า 5,900 กว่ารายการนะคะเกือบ 6,000 แล้วก็แชร์ถึงเกือบ 200 กว่าแชร์ค่ะแล้วก็กดความรู้สึกเกือบ 40,000 ค่ะเรียกได้ว่าโพสต์นี้นะคะเรียกว่าจบจริงอะไรจริงค่ะหลังจากวันนี้เนาะบอสโจก็ได้มีนัดให้สัมภาษณ์กับสื่อช่องใหญ่ค่ะเนื่องจากเป็น วันฤกษ์งามยามดีนะคะที่ทางด้านเฮียหน่อยค่ะเฮียหน่อยก็เป็นอีกเรียกได้ว่าพันธมิตรเนาะกับบอสโจนะคะได้เปิดค่ายเพลงใหม่นะคะก็คือค่ายนิวเจนสำหรับศิลปินรุ่นใหม่ค่ะที่จะได้มาเป็นศิลปินในสังกัดค่ายนิวเจนค่ะและบอสโจเองก็เป็นพันธมิตรกับเฮียหน่อยเนาะเฮียหน่อยนี่ก็คือ ผู้ผลิตรายการหมอลำไอดอลค่ะก็คือเป็นต้นคิดนะคะรายการหมอลำไอดอลที่กลายเป็นกระแสถูกพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะเมื่อซีซั่นแรกนะคะได้ปล่อยและจบลงไปนะคะโดยได้แชมป์โดยคุณอ๊อฟนะคะแล้วทีนี้ก็เมื่อได้มีการเปิดนะคะค่ายเพลงบอสโจเองนะคะก็ได้เดินทางค่ะไปร่วมแสดงความยินดีกับเฮียหน่อยค่ะและงานนี้ค่ะสื่อหลายสื่อค่ะต่างที่จะสนใจนะคะเข้าสัมภาษณ์บอสโจเกี่ยวกับประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ ทางด้านบอสโจเองนะคะถึงแม้สื่อจะพยายามถามถึงเรื่องนี้แค่ไหนบอสโจเองนั้นก็คือไม่พูดถึงค่ะเพราะว่าได้บอกไปแล้วว่าขอจบเรื่องนี้นะคะและไม่อยากพูดถึงอีกโฟกัสที่งานฉะนั้นแล้วการสัมภาษณ์นี้เป็นไปอย่างราบรื่นค่ะแล้วทางด้านชาวเน็ตเองนะคะก็โอ้โหเข้ามาชื่นชมนะคะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างหนุ่มโจกันเป็นจำนวนมากค่ะเพราะด้วยทัศนคติเอ่ยแล้วก็การพูดเอ่ยนะคะทำให้ เรียกได้ว่าหลายท่านหลายคนเนี่ยโอ้โหยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็ไม่จบก็คือจบไม่พูดถึงอีกนะคะโฟกัสที่งานฉะนั้นแล้วบอสโจก็ คุยเรื่องงานอย่างเดียวค่ะในคลิปสัมภาษณ์นี้เนาะถึงแม้ว่าสื่อเองนะคะจะถามเข้าไปหลายครั้งเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะคะเราก็จะได้เห็นว่าบอสโจเองนะคะพยายามที่จะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกซึ่งมันมาตรงกับโพสต์นะคะที่ทางด้านบอสโจนะขอจบคือไม่อยากพูดถึงอีกนะคะแล้วก็ได้กำลังใจนะคะหลังไมค์เยอะแยะมากมายนี่ก็เพียงพอแล้วนะคะแล้วก็ในบท สัมภาษณ์นะคะเป็นไลฟ์สดนี้นะคะก็มีสื่อใหญ่หลายช่องเลยค่ะ เข้ามาสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะแต่ทางด้านบอสโจเองนะคะก็คือ บอกเลยค่ะว่าใครจะ ไม่ชอบเราหรือใครที่จะ ว่าเราเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ปล่อยเขาไปนะคะปล่อยเขาว่าไปเขาอยากจะว่าอะไรก็ให้เขาว่าไปเพราะยังไงก็ตามค่ะคนที่ เขาติดตามเราเขาจะทราบดีว่าเราเนี่ยสร้างสรรค์ผลงานนะคะไม่นำสื่อโซเชียลที่ อย่างเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยที่มีผู้ติดตามมากกว่า2ล้านกว่าคนเนี่ย มาทำเรื่องบิดเบือนแน่นอนนะคะใช้สื่อตรงนี้บอสโจบอกเลยว่าใช้สื่อเพื่อการทำงานเท่านั้นค่ะเรามาฟังบทสัมภาษณ์ในช่วงแรกนะคะอันนี้ขอขอบคุณทางด้านทีวีพูนะคะได้นำสัมภาษณ์นี้มาลงเป็นไลฟ์สดไว้แล้วเราก็ขออนุญาตเปิดสักนิดนึงให้แฟนคลับ FC ได้ชมกันว่าบอสโจยมนินทร์นะคะได้พูดยังไงกันบ้างค่ะ หรือใครจะชมคลิปเต็มนะคะสามารถเข้าไปชมได้ที่ทีวีพูได้ค่ะ อนุญาตค่ะ
ได้มีการพูดคุยกัน ไหมหรือนะครับว่าตกลง
ผมพูดใน Facebook ผมแล้วนะครับ คือขอแบบ เรื่องสำหรับเรื่องนี้นะครับ ขอยุติไว้ดีกว่า เรื่องนี้เราก็ทำงานของเราไปดีกว่าไม่อยากโฟกัสมาที่เรื่องนี้นะครับ โดยแท้จริงแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหา แล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะ นะครับ ไม่ได้มี ในส่วนที่จะต้องมาแบบ คิดเกี่ยวกับ เรื่องนี้ให้ต้องตัวเองที่ต้องมาต้องปวดหัวหรือต้องอะไรว่าผมมีงานเยอะนะครับ อยู่วงทำงานวงอยู่บ้านก็ทั้งรถแห่2 คัน ทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกทั้งเรื่องค่ายเพลงทั้งเรื่องทำเพลง แต่ละวันนี้แทบจะไม่ได้พักผ่อนน้อยแล้ว ไม่อยากให้มาต้องโฟกัสเรื่องตรงนี้ครับ
ตัวพี่โจเองเข้าใจตัวตาประจักษ์ชัยเข้าใจแฟนคลับบางคนเขาไม่เข้าใจพี่โจอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างไหมคะ
อยากจะบอกแฟนๆ นะครับ ก็คือ ในส่วนบริบทของสาวน้อยเพชรแพงนะครับเราก็อยู่ในอาณาจักรของเรา
ค่ะ
นะครับผมไม่ฝากบอกดีกว่านะครับผมพูดเฉพาะเรื่องผมดีกว่านะครับฝากพี่น้องมาเมืองสาวน้อยแพงมวนอย่างเดียวครับ
แม่นะคะ
มวนอย่างเดียวเตยเสด็จอย่างเดียว
เตยเสดิร์ดค่ะ
นะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับว่าจ้างได้ครับนี่แหละ ครับแต่เรื่องเงินผมไม่พูดดีกว่า
ค่ะ
นะครับแฟนๆทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะตัดสิน ได้แต่ละคนแฟนๆก็นั่นแหละนะครับเรื่องไหนทุกวันนี้โลกโซเชียลแฟนๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นแบบไหนก็ตัดสินใครจะว่าผมก็ว่าไปใครจะอะไรยังไงก็ใครจะชื่นชมผมก็ผมต้องขอบคุณ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนนี้ก็คือปล่อยผ่านเดินหน้าในการทำผลงานผลิตผลงานอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆถ้าใครไล่ตามไทำลายของผม มันก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ใคร
ค่ะ
นะครับผมก็อยู่ใน สื่อของผมอยู่แล้วในสื่อซึ่งนะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งผมมีคนติดตามอยู่2,400,000 คนเราก็ไม่ได้ใช้สื่อของช่องสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยไปบิดเบียนข้อมูลหรือไปพูดให้ร้ายใครเพื่อจะให้มันภาพออกมาไม่ดีไม่มี ครับไม่เคยคิดแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการนะครับไม่เคยพูดยกตรงผมท่านให้ใครนะครับมีแต่ชื่นชมกันเรามาช่วยสืบสานสร้างงานศิลป์ด้วยกันสร้างงานศิลปะ นะครับด้วยกันนะครับผมมีพันธมิตรแทบทุกค่ายแหละครับเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครและไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใครด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผมคนทำมาหากินครับ
ค่ะกับเหตุการณ์นี้มัน
พ่อแม่ก็นะครับเรียนน้ำพอก็น้ำคู่แหละครับสานต่อจากพ่อแม่แล้วก็ไม่ต้องการทะเลาะยิ่งคำว่าทะเลาะมันไม่ดีแล้ว
ค่ะ
ครับ
มันกระทบกับวงของเรายังไงบ้างคะกับเหตุการณ์นี้ครับพี่โจค่ะ
กระทบกับวงไหม ผมว่าคงไม่กระทบหรอกมั้ง เพราะว่าถ้าคนติดตามว่าที่ไปที่มาอะไรยังไง มันไม่ได้มีส่วนที่กระทบครับเพราะว่าศิลปินของผมอะนะครับกับน้องที่ออกไปแล้ว เรายังไม่ได้ที่จะ แบบโชว์น้องอะไรมากมายอย่างเงี้ยเพราะน้องอยู่ในช่วงฝึกหัดอยู่
อ๋อ
ครับมันก็เลยน้องยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าคือเรามองว่าน้องความสามารถยัง
อันนี้นะคะก็สามารถเข้ารับชมถ่ายทอดสดย้อนหลังได้ค่ะที่ทางด้านทีวีพูก็ได้นะคะเพราะว่า บอสโจเองก็คือ สื่อก็พยายามถามเนาะบอสโจก็ตอบออกมาโอ้โหแฟนคลับนะคะชาวเน็ตนะคะชื่นชมอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ ด้วยนะคะแนวทางว่าศิลปินที่เข้ามาใหม่เนี่ยยังจะรีบเซ็นสัญญาเลยไหมและบอสโจก็บอกต่อไปว่าก็ยังคงเหมือนเดิมก็คงยังเหมือน ลองใจกันอ่ะแล้วก็ดูความสามารถเนาะถ้าอย่างโอ้โหใครมาแล้วเปี้ยงป้าแล้วคือก็ต้องเซ็นเลยนะคะแล้วอย่างการที่ยังไม่ได้เข้ามาศิลปินยังไม่เข้ามายังไม่ได้โดดเด่นเนี่ยก็ถือว่าเราก็ต้องเขาเรียกว่าฝึกงานเนาะเป็นช่วงฝึกงานก็ต้องฝึกงานกันเหมือนเดิมปกติค่ะแล้วก็ขอยุติเรื่องนี้ขอจบจริงๆนะคะไม่พูดถึงเลยอันนี้โอ้โหฉะนั้นแล้วชาวเน็ตนะคะแห่ชื่นชมกันเป็นอย่างมากค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวสีเมืองเลยก็ได้นำเรื่องราวข่าวสารเนาะที่เป็นการไลฟ์สดพูดคุยกับสื่อของ บอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ถูกชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะ ด้วยที่ว่าปากเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วก็ตอบคำถามสื่อได้ดีมากๆค่ะคำว่าจบก็คือจบจริงๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ